เรื่องลี้ลับ เทือกเขาพนมดงรัก ตอนหมู่บ้านร้างกลางเทือกเขา เมื่อราวๆสัก ห้าสิบหกสิบ ปีก่อน ชาวกัมพูชา หรือที่เราเรียกคุ้นปากว่าคนเขมรกับคนไทย ก็เป็นเหมือนพี่น้อง การไปมาหาสู่กัน ก็สามารถข้ามพรมแดนไปมาหาสู่กันได้ โดยมีเทือกเขาพนมดงรัก เป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ซึ่งสมัยนั้นก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์และมีสัตว์ป่ามากมาย มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านได้เดินธุดงค์มาจากภาคกลางของประเทศไทย การออกธุดงค์ของพระก็เพื่อแสวงหาความเงียบสงัดปลีกวิเวก เพื่อทำสมาธิบำเพ็ญสมณธรรม แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ติดในสถานที่นั้น พระธุดงค์รูปนี้เดินทางมาจากจังหวัดหนึ่งทางภาคกลางของประเทศไทย ลัดเลาะผ่านพื้นป่า เทือกเขาดงพญาเย็น ซึ่งเป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เรียกว่าภาคอีสาน โดยท่านได้ยึดแนวชายป่าชายเขาเป็นเส้นทางที่ออกธุดงค์ และจะหยุดปักกฎบำเพ็ญสมณธรรม การบำเพ็ญสมณธรรมคือ ท่านเจริญสมถะและวิปัสสนา เพื่อความเป็นสมณะ คือผู้สงบจากกิเลส พระธุดงค์ได้เดินเท้าเปล่าไปเรื่อยๆ เป็นเวลาแรมเดือน ก็มาถึงชายป่าของเทือกเขาพนมดงรัก เมื่อท่านผ่านเชิงเขาขนาดใหญ่ ก็พบถ้ำแห่งหนึ่งดูสงบเงียบ เป็นที่น่าพอใจ ไม่ไกลจากถ้ำมีแหล่งน้ำใสสะอาด พอได้อาศัยใช้สงใช้ดื่มได้สะดวก และที่ตีนเขามีบ้านอยู่หลายหลังคาเรือน ท่านจึงตัดสินใจปักกลดที่ถ้ำแห่งนี้ พระธุดงค์เข้าไปอาศัยในถ้ำและบำเพ็ญเพียรด้วยความรู้สึกปลอดโปร่ง เป็นที่น่าพอใจ มีกระแสลมไหลผ่านวนเวียนตลอดเวลา รุ่งเช้าท่านก็ออกไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านด้านล่าง ชาวบ้านเมื่อทราบว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ในถ้ำก็พากันดีใจ เพราะมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จึงได้นิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ถ้ำนี้นานๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลกันบ้าง เพราะไม่มีพระสงฆ์มาจำวัดอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นานแล้ว ท่านก็ได้รับนิมนต์ทำให้ชาวบ้านพากันดีใจ และกล่าวย้ำกับท่านว่า เรื่องภัตตาหารพวกเราจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรทุกๆเช้ามิให้ขาด เช้าวันต่อมา หลวงพ่อเตรียมตัวออกบิณฑบาต อากาศยามเช้ามีหมอกลงจัด ทำให้ไม่เห็นทัศนียภาพที่อยู่เบื้องหน้าชัดเจนนัก การมองออกไปข้างนอกไกลๆ แทบมองไม่เห็นเลย ท่านตัดสินใจสะพายบาตรออกจากบริเวณหน้าถ้ำเดินลงมาตามทางเล็กที่คดเคี้ยวและลาดชัน จนมาถึงทางแยก ท่านตัดสินใจไปทางที่ไม่ลาดชันนัก เป็นทางที่อ้อมเขา แต่ทางเดินรกไปด้วยหญ้าและวัชพืชที่ขึ้นค่อนข้างหนา เดินตามทางไปสักครู่ใหญ่ ฟ้าเริ่มสาง หมอกเริ่มจางลง ท่านเพิ่งสังเกตว่าทางที่เดินผ่านมานั้นมีซากปรักหักพังและกองอิฐต่างๆระเกะระกะตามทาง ท่านก็รู้สึกแปลกใจที่เห็นสภาพแบบนี้ เพราะจำได้ว่าตอนที่เดินผ่านหมู่บ้านก่อนจะขึ้นภูเขามายังถ้ำไม่เคยเห็นกองอิฐกองหินหรือซากกำแพงแม้แต่น้อย แต่ทำไมเช้าวันนี้จึงมีสภาพแปลกตา ท่านจึงคิดต่อว่า หรือว่าเป็นเพราะท่านเข้าหมู่บ้านอีกทางหนึ่งซึ่งไม่เคยผ่านมาก่อน แล้วความคิดที่ไม่แน่ใจก็หยุดลง เมื่อมองไปข้างหน้าเห็นชาวบ้านทั้งชายหญิงหลายคนยืนถือขันข้าวและถาดใส่อาหารรอใส่บาตรอยู่อย่างเงียบๆ ท่านจึงเดินเข้าไปด้วยกริยาอันสำรวม สายตาที่ทอดต่ำเพียงมองผ่านไปแค่สามสี่ก้าว ท่านรับอาหารและรับข้าวซึ่งห่อด้วยใบตองเล็กๆไปจนสุดแถว แล้วหลวงพ่อก็เดินกลับโดยอาการสงบเช่นเดิม ขณะที่เดินขึ้นเขา ท่านก็นึกแปลกใจอยู่ว่าทำไมชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่บาตรจึงเงียบกันเหลือเกิน ตลอดเวลาที่เดินผ่านไม่มีการสนทนาพูดคุยกันเลย ต่างก็ยืนนิ่งๆทื่อๆไม่ขยับเขยื้อนหรือเดินไปเดินมาตามประสาของคนทั่วไป ไม่มีการทักทายหรือพูดคุยกัน ซึ่งผิดวิสัยธรรมชาติของคนหมู่มาก ทำให้บรรยากาศเงียบวังเวงบอกไม่ถูก หลวงพ่อครุ่นคิดเพียงครู่เดียวก็เลิกใส่ใจ เห็นว่าไร้สาระที่จะนำมากังวล จึงเดินตามทางเส้นทางเดิม ซึ่งเป็นทางอ้อมเขาขึ้นมาจนถึงถ้ำ เมื่อฉันข้าวเสร็จ ท่านก็นำเศษอาหารที่เหลือจากฉัน นำมากองไว้บนก้อนหิน เพื่อให้ทานแก่สัตว์ตัวเล็กๆอีกต่อหนึ่ง จากนั้นท่านก็เข้าปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิสลับกับการเดินจงกรม กระทั่งครบกำหนดเวลาในตอนเย็น จึงไปสรงน้ำที่ลำธาร ต่อมาได้มีชาวบ้านขึ้นมาบนเขา และพบกับท่าน จึงถามว่า หลวงพ่อ ทำไมเมื่อเช้าท่านถึงไม่ลงไปบิณฑบาต เพราะมีชาวบ้านเตรียมข้าวปลาอาหาร รอใส่บาตรทุกบ้านเลย หลวงพ่อก็ตอบว่า เมื่อเช้าอาตมาก็ลงไปรับบิณฑบาตอยู่ ชาวบ้านจึงสอบถามว่าท่านลงจากเขาไปทางทิศไหน หลวงพ่อก็อธิบายว่า พอออกจากถ้ำแล้วก็เดินไปตามทางลงเขา พอไปถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้าย ซึ่งเป็นทางอ้อมภูเขาไป ชาวบ้านคนนั้นก็ตกใจ แล้วพูดกับท่านว่า หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว ชาวบ้านจึงอธิบายให้ท่านฟังว่า เส้นทางที่ท่านเดินลงไปนั้นคือเมืองร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แม้แต่คนเดียว ชาวบ้านยังไม่กล้าล่วงล้ำเข้าไปในเขตเมืองร้างแห่งนั้นเลย เพราะมีคนเคยไปเจอภูตผีแล้วมาเล่าต่อๆกันฟัง จึงไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปในเมืองร้างนั้นอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อท่านออกบิณฑบาตเดินลงจากเขา ท่านก็ตัดสินใจเดินไปทางเมืองร้างอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีผู้คนมาคอยใส่บาตรให้ท่าน ที่ท่านเห็นคือซากปรักหักพังของเมืองโบราณ ที่ล่มสลายเหลือเพียงเศษอิฐที่ผุพังไปตามกาลเวลา ท่านจึงกำหนดจิตจนแนบสนิทอยู่กับกุศลที่เคยสั่งสมมา แล้วแผ่เมตตาไปยังวิญญาณทั้งหลายที่ยังวนเวียนอยู่ในอาณาบริเวณเมืองร้างแห่งนี้ เพื่อให้พวกเขาได้พบกับทางไปสู่สุคติที่ดี จากนั้นท่านก็เดินย้อนกลับไปทางเดิม เมื่อถึงทางแยก ท่านก็เลี้ยวตามทางลงเขาที่มุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านเชิงเขา ซึ่งมีชาวบ้านกำลังเตรียมอาหารรอคอยใส่บาตรท่านอยู่ เมื่อรับบิณฑบาตเสร็จ ท่านก็เดินกลับขึ้นเขาไปยังถ้ำที่ท่านได้ปักกลดอยู่ เมื่อทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อย ท่านก็เข้ากลดสวดมนต์ภาวนา จนตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ท่านก็ออกจากกลดเพื่อเดินจงกรม มีสติทุกย่างก้าว มีสติจดจ่ออยู่กับกายอยู่กับจิต ท่านปักกลดจำวัดที่ถ้ำแห่งนี้เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นท่านจึงออกธุดงค์รอนแรมต่อไปตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก